เขาบอกให้จับ
ลองจับลองสัมผัสได้เลยจับแล้วโชว์เลย
ดิว อริสราพาน้องไซลาสเรียนรู้วิถีชาวนาขี่ควายลุยโคลนม่วนจอย เห็นหน้ากันตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกจนตอนนี้น้องไซลาสลูกชายสุดที่รักของนางร้ายสาวสวยดิว อริสราและเซบาสเตียนลี ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มวัยขวบเศษแล้วพัฒนาการเติบโตสมวัยเป็นที่รักของครอบครัวและขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับอีกมากมาย ล่าสุดดิว อริสราได้พาลูกชายไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาขี่ควายลุยโคลนปลูกข้าว ซึ่งงานนี้ดูท่าเต้าไซลาสจะ happy enjoy กับกิจกรรมใหม่ๆตื่นตาตื่นใจไม่น้อย แถมยังได้ใส่ชุดแปลกตาไม่เหมือนใครอีกด้วย แบบนี้พี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักจนหาทางออกไม่เจอแล้วเนี่ย